ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้ครับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก แปดสามสาม แปดเก้าศูนย์ ครับส่วนเลขล่างก็ออกสามแปดนะพี่น้องเนาะ ก็สิว่าออกตัวเก่าก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์เพิ่งออกไปงวดวันที่ วันศุกร์นะครับเนาะเก้าศูนย์ เก้าวันศุกร์ที่ผ่านมา ครับสามแปดก็มาออก มือวันจันทร์ ออกล่าง โอ้ออกบนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มาออกล่างสามแปด ครับเอาอันนี้ก็เป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะเมื่อคืนนี้ก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ ผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็มีเนาะครับเนาะได้ตรวจก็ว่า <laughs> ครับนี่ครับชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเออบางที่ก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มา บ่เคยเข้าจักเทื่อเพราะว่า ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งตรงใดเนาะครับเนาะมันก็ธรรมดาก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็บ่ได้ว่าดอกแล้วแต่ เอฟ ซี สิเว้าไปจังใดนะครับเนาะ ครับ ก็มีอาจารย์เขา หลายอาจารย์อยู่เด้อพี่น้อง แทบทุกอาจารย์เด้เลขแต่ว่าส่วนมากจะเข้าเป็นเลขวิ่งกันนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่อของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อแต้มก็มานำกันพี่น้องเอ้ยบ่เลขบ่เคยมานำกันก็มานี่ ครับแปดสามสามแปด นะครับเพราะว่าเลขบ่เคยมานำกันพ่อแต้มก็บ่บ่ได้จับคู่ ก็มีแค่สามเจ็ดสามเก้า ครับส่วนกันเบิ้ลกับแปดแปดสามสาม อ่ะพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับสูตร สูตรซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรได้เข้าสูตรได้หลุดแดนะครับ อ่ะมาเบิ่งเลขวิ่งก่อนพี่น้อง กระลุดมางวดหนึ่งก็มาเข้าตัวเองนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ สามกับแปดกับสาม ครับ งวดนี้มันได้สองกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ สองกับเจ็ดบัดนี้สูตรนี้พี่น้อง สูตรนี้ได้เจ็ดกับแปด ครับมาแปด สังเกตเบิ่งด้านบานพี่น้อง พี่น้องพี่น้องอยากเอากะเจ็ดสองเจ็ดสามเอาเลยครับนี่เห็นบ่ อ่า เชิญมานำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จดไว้เลยพี่น้องเจ็ดสอง เจ็ดสาม หรือจะเอาสองสอง สองสามก็ได้สี่หาง นะครับ เอาพ่อแต้มก็จะตัวนี้เป็นหลักคือเก่านะพี่น้องเด้อนี่สองกับเจ็ดเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเลย โอ้เบิ่งสูตรใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง ลืมเอานี่ให้เบิ่ง ครับอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าแปดก็มาพี่น้อง เก้าก็มา พอเตรียมคำนวณไว้แล้วล่ะ แปดเก้าศูนย์ มาทั้งสามตัวได้พี่น้องแปดเก้าศูนย์เรียกออกแปดเก้าศูนย์มึงดู สูตรนี้ แปดเก้า ศูนย์ เข้าสามตัวเลย อันนี้สามสี่ห้าก็มาสาม หนึ่งสองสามอันนี้ก็มาสาม ครับ อันนี้เก้าศูนย์หนึ่ง ครับเก้าศูนย์หนึ่งก็มาทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับ อันนี้แปดเก้าศูนย์คือกันครับ เลขออก แปดเก้าศูนย์เลขสามตัวมาพี่น้อง มาวัดกูตัว งวดนี้สังเกตนะครับเด้อบานนี่หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดสามสี่ห้า นี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องไว้เบิ้ง จับเอาก็ได้ นะครับ เอาพอเตรียมสิพาไปจับเอาเลยบานนี่ แต่ว่าพอเตรียมลืม เจ็ดนะพี่น้องเนอะส้นเจ็ดหลาย นะครับแต่ว่าสองโมมีเลยในสูตรโมมีสอง นะครับ แต่ว่าก็สิจับทั้งสองตัวนั่นล่ะบางทีมันก็ มาได้นะพี่น้องเนาะตัวบเด่นก็มาได้ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับสองหรือว่าสองกับเจ็ดนะพี่น้อง ที่เจ็ดตัวเดียวเลย ครับเน้นที่เจ็ดพี่น้อง บานนี้เจ็ดถ้ามีเจ็ดยังแน่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดเก้าตัวหนึ่ง หลักสองพี่น้อง สองหก สองเจ็ดพอเตรียมบ่จับเด้อครับเด้อ สองเจ็ดสองแปด ครับ พอเตรียมจับบ่หกชุดเท่านี้พี่น้อง ตัวกันนะครับเด้อกันเบิ้ล หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปดแค่นี้ครับพี่น้อง ครับพอเตรียมเน้นที่ เน้นสองหางนี่พี่น้อง แต่ว่าวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์เฮาอย่าลืมนะครับเด้อเลขเป่าเลขเบิ้ลนะครับ นี่ก็มีหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดที่ส้นกันหลายนะครับ เก่าๆก็คือสิออกอยู่ตรงที่หงดีออกตัวเก่าอีกเก่าๆ พอเตรียมก็บ่อยากจับมันสิหลายโพดนะครับ เอามีซ้ำนี่พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดพอเตรียมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พอเตรียมก็เจ็ดสอง เอฟ ซี ถามมาเก่าเด้อครับเด้อเจ็ดสองสองเจ็ด นะครับ เตือนมานำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะบ่ได้เสียโอกาส นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม